Our founders realized that they could channel wealth and influence for the greater good.
The Kingsman Agency. This is going to be fun. <laughs> I think we are gentlemen. But there are other ways of doing your duty.
You're going to need a suit.
หนังตะลุง Hot News วันนี้นะฮะเป็นวันที่ผมได้มีโอกาสได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ เป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดของทางภาพยนตร์เรื่อง The King's Man นั่นเองครับ The King's Man นะฮะใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์เนี่ยน่าจะเคยได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Kingsman ภาคแรกนะ Kingsman The Secret Service นะแล้วก็มีภาค 2 ออกมา Kingsman นะฮะ Golden Circle ใช่ไหมทั้งสองภาคครับเป็นผลงานการกำกับของแมทธิววอนครับผมบอกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นผู้กำกับที่มีสไตล์ในการทำภาพยนตร์ออกมาสูงมากนะฮะถ้าใครที่เป็นแฟนๆผลงานของเขานะผมติดตามผลงานของแมทธิววอนเนี่ยตั้งแต่เรื่องของ Stardust นะฮะมี Kick Ass นะครับมี X-Men First Class นะฮะอันนี้เป็นผลงานการกำกับ แล้วก็แมทธิววอนได้มาสร้างจักรวาลของ Kingsman ขึ้นมาตั้งแต่ Kingsman The Secret Service นะฮะมี Kingsman The Golden Circle นะฮะแล้วก็มาเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Kingsman นี่แหละทั้ง 3 ภาคนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นฉบับซึ่งเป็น comic ของทางอเมริกานั่นเองครับโดยในครั้งนี้ครับได้มีการย้อนรอยประวัติศาสตร์การก่อตั้งองค์กร Kingsman ขึ้นมาฮะจะเรียกว่าองค์กรได้ไหมเพราะว่า Kingsman เป็นชื่อร้านตัดเสื้อร้านตัดสูทใช่ไหมแต่ว่าร้านตัดสูทนี้ครับเป็นร้านตัดสูทที่มีเบื้องหลังอยู่ครับร้านตัดสูทที่ชื่อว่า Kingsman เนี่ยเป็นองค์กรหน่วยข่าวกรองลับนะที่ไม่ขึ้นตรงกับหน่วยการไหนเลยนะฮะที่ทำงานเป็นสายลับเป็นหนึ่งในภาพยนตร์สายลับรูปแบบใหม่นะฮะในยุคปัจจุบันนี้ที่ใครหลายๆคนนะฮะถ้าได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Kingsman ไปแล้วเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนครับสำหรับภาพยนตร์สายลับเรื่องนี้นะโดยภาพยนตร์เรื่อง The King's Man นี่ครับจะเป็นการย้อนรอยกลับไปช่วงสมัยก่อตั้งองค์กร Kingsman ขึ้นมาใหม่ๆเลยนั่นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นครับมีการยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การสังหารที่เป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่1ขึ้นมาเลยนะฮะนั่นก็คือเหตุการณ์การสังหารของอาร์คดยุคฟรันซ์เฟอร์ดินานด์นั่นเองครับในตัวอย่างภาพยนตร์อันนี้ก็มีออกมาแล้วเหมือนกันนะที่เป็นเหตุการณ์ที่ รถพระที่นั่งที่ขับต่อๆกันมาแล้วมีรถคันหนึ่งระเบิดขึ้นมาอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นั่นเองนะฮะแล้วก็มีตัวละครจริงในประวัติศาสตร์อย่างตัวของเกรกอรี รัสปูตินนั่นเองฮะพ่อมดแห่งรัสเซียนะฮะเรียกว่าพ่อมดที่ฆ่าไม่ตายก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวของรัสปูตินโดยในครั้งนี้นะฮะองค์กร The King's Man เนี่ยก็เป็นองค์กรที่เหมือนจะเข้าไปหยุดยั้งการก่อการร้ายการเกิดขึ้นของสงครามโลกครั้งที่1นั่นเองนะฮะนักแสดงนำเรื่องนี้เลยที่เห็นออกมาชัดๆเยอะๆเลยในตัวอย่างก็คือแลฟไฟครับและไฟเนี่ยเป็นนักแสดงบทที่น่าจดจำมากที่สุดก็คือบทของลอร์ดวอลเดอมอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองอันนี้คือแลฟไฟคนนี้แหละครับจะมาแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The King's Man นะฮะนอกจากนั้นก็จะมีคนอื่นมาร่วมสมทบมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแกมมาอาร์เทอร์ตันนะฮะหรือว่าจะเป็นไจมอนอินซูอันนี้ก็เข้ามาร่วมเล่นในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะยังไงก็รอคอยติดตามกันได้ครับภารกิจในการขัดขวางการเกิดสงครามโลกครั้งที่1ขององค์กร The King's Man จะเป็นเช่นไรนะฮะตัวอย่างใหม่มีออกมาแล้วผมดูแล้วนะฮะเรียกว่าน่าตื่นเต้นน่าติดตามเหมือนเช่นเคยครับแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ที่เลื่อนบ่อยมากเลยนะตอนแรกเนี่ยภาพยนตร์เรื่อง The King's Man เนี่ยจะเป็นช่วงต้นปี64นี้แหละนะฮะช่วงเดือนมีนากุมภามีนานะถ้าผมจำไม่ผิดจากนั้นก็มีการเลื่อนครับเลื่อนไปยาวเลยครับอันนี้เลื่อนไปจนถึงปลายปี64เดือนธันวาคมเลยเป็นช่วงที่ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ครับจะเข้ามารุมช่วงนั้นเลยแต่ผมเชื่อว่าผลงานการกำกับของแมทธิววอนเรื่องนี้ครับ The King's Man ไม่เป็นที่แพ้ใครแน่นอนนะฮะมีแฟนๆมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วทั่วประเทศเลยนะครับยังไงก็คอยติดตามกันได้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง The King's Man
Something. I know you want to fight. We are the first independent intelligence agency.
Just like witches at black masses.
But reputation is what people think of you.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel